ค่ะ วันนี้เราก็มาแขวนโคมที่ลานเจ้าแม่จามเทวีจังหวัดลำพูน เราเก็บบรรยากาศตอนกลางคืนมาฝากนะคะ ใครอยากมาเที่ยวก็มาได้ งานจะมีไปจนถึงวันลอยกระทง มาแล้วก็จะได้รูปสวยๆชิคๆกลับไปนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ค่ะก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับบรรยากาศโดยรอบของลานเจ้าแม่โคมที่เมืองลำพูนนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากมาก็มาเที่ยวได้นะคะ งานยังมีไปจนถึงวันลอยกระทงเลยค่ะ ยังไงก็มาเที่ยวงานกันได้นะคะ บาย